ที่นี่คือเรื่องราวที่คุณจะได้ยิน ไม่ใช่พระธรรมเทศนาไม่ใช่การให้พร แต่คือการเผชิญหน้าอันน่าตกตะลึง เมื่อพระภิกษุรูปหนึ่งปรากฏตัวขึ้นใจกลางห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซาขอนแก่น ท่านไม่ได้กำลังให้พรแก่ใคร แต่กำลังเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ที่ล้อมรอบนักการเมืองหญิงชื่อดัง ในขณะที่สื่อมวลชนนับร้อยกำลังถ่ายทอดสด สิ่งที่ท่านพูดทำให้ทุกคนต้องหยุดนิ่ง และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นจะเปลี่ยนความคิดของคุณไปตลอดกาล นี่คือเรื่องราวที่คุณจะไม่ได้ยินจากที่ไหน นอกจากที่นี่ พระภิกษุรูปหนึ่งปรากฏตัวขึ้นใจกลางศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาขอนแก่น บรรยากาศในขณะนั้นอึดอัดและตึงเครียด สื่อมวลชนนับสิบต่างหันกล้องไปที่แพทองธารชินวัตร แต่แล้วสายตาของทุกคนก็เบนไปที่พระภิกษุรูปนั้น ท่านไม่ได้กำลังให้พร ท่านกำลังเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ล้อมรอบคุณแพทองธารอยู่ มือของพระภิกษุกำแน่น ดวงตาของท่านเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เสียงกระซิบกระซาบดังไปทั่วบริเวณ กล้องทุกตัวจับจ้องไปที่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เจ้าหน้าที่นายหนึ่งก้าวออกมา เขาพยายามจะพูดคุยกับพระภิกษุ แต่พระภิกษุส่ายหน้า ท่านเริ่มกล่าวคำบางอย่าง เสียงของท่านกังวานและชัดเจน ไม่ใช่บทสวด แต่เป็นถ้อยคำที่ทุกคนในที่นั้นไม่เคยได้ยินมาก่อน ใบหน้าของเจ้าหน้าที่เริ่มซีดเผือด สื่อมวลชนหยุดนิ่ง ลมหายใจของทุกคนเหมือนถูกหยุดไว้ พระภิกษุยังคงพูดต่อไป ท่านชี้ไปที่เจ้าหน้าที่ แล้วชี้ไปที่ประชาชน สิ่งที่ท่านพูดไม่ใช่คำด่าทอ แต่เป็นคำถามที่หนักแน่น คำถามที่เจาะลึกเข้าไปในจิตใจของผู้ฟัง ไม่มีใครตอบได้ ความเงียบเข้าปกคลุม พระภิกษุหันมามองที่กล้อง สายตาของท่านเจาะลึกเข้าไปในเลนส์ เหมือนกำลังพูดกับคนดูอยู่ แล้วท่านก็ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ท่านเดินเข้าไปหาคุณแพทองธาร เจ้าหน้าที่ขยับตัวด้วยความตกใจ แต่คุณแพทองธารยกมือขึ้นเป็นสัญญาณ ให้เจ้าหน้าที่ถอยออกไป พระภิกษุหยุดยืนอยู่ตรงหน้าคุณแพทองธาร ท่านมองเข้าไปในดวงตาของเธอ แล้วพูดคำหนึ่งออกมา คำที่เปลี่ยนบรรยากาศทั้งหมดในทันที จากความตึงเครียดกลายเป็นความประหลาดใจ ไม่ใช่คำว่าอาตมาขอให้พร แต่เป็นคำพูดที่ทำให้แพทองธารต้องชะงัก เธออ้าปากค้างเล็กน้อย สีหน้าของเธอเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากรอยยิ้มที่กำลังจะสร้างความมั่นใจ กลายเป็นความสับสน แล้วพระภิกษุก็พูดประโยคที่สองต่อ ประโยคที่ทำให้คุณแพทย์องค์ธารต้องหันไปมองทีมงานของเธอ ใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ แล้วพระภิกษุก็หันกลับมามองกล้องอีกครั้ง และพูดประโยคสุดท้าย ประโยคที่ทำให้ทุกคนที่กำลังถ่ายทอดสด ต้องหยุดนิ่ง และประโยคที่ทำให้คนดู ต้อง ทบทวน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ใน ประเทศ แห่งนี้ ฉันกำลังจะบอกความจริง คำพูดของพระภิกษุรูปนั้นไม่ได้เป็นคำด่าทอหรือการกล่าวหา แต่เป็นถ้อยคำที่ทำให้ทุกคนต้องทบทวนตัวเอง อาตมาไม่ได้มาให้พรท่านกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สงบแต่ทรงพลัง อาตมามาเพื่อทวงถามสิ่งที่พวกท่านลืมไป ประโยคแรกทำให้คุณแพทองธารนิ่งไป เธอมองไปยังบอดี้การ์ดของเธอที่ยืนห่างออกไป แต่ทุกคนก็อยู่ในอาการเดียวกัน ความมึนงงและความไม่เข้าใจปรากฏบนใบหน้า ท่านหมายถึงอะไรคุณแพทย์องค์ธารถามด้วยเสียงแผ่วเบา พระภิกษุมองตรงไปในดวงตาของเธอ พวกท่านลืมความทุกข์ยากของคนธรรมดา พวกท่านลืมว่าคำพูดมีความหมายมากกว่าแค่การหาเสียง และพวกท่านลืมว่าอำนาจนั้นไม่ใช่ของส่วนตัว คำพูดของพระภิกษุรูปนั้นเหมือนมีมนต์สะกด ไม่มีใครกล้าขยับตัวหรือส่งเสียง มีเพียงเสียงพึมพำของกล้องวิดีโอที่ยังคงบันทึกภาพอยู่ บางคนถึงกับหลั่งน้ำตา ความจริงอันเจ็บปวดที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้คำพูดสวยหรูถูกเปิดเผยขึ้น พระภิกษุรูปนั้นไม่ใช่พระนักเทศน์หรือนักการเมือง ท่านคือเสียงสะท้อนจากประชาชน จากชาวบ้านที่กำลังลำบาก จากคนจนที่ไม่มีใครเหลียวแล จากคนป่วยที่ไม่มีเงินรักษา ทุกคนในที่นั้นได้ยินสิ่งที่ท่านพูดอย่างชัดเจน แล้วท่านก็หันไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ พวกท่านลืมหน้าที่ของตัวเองไปหรือเปล่า หน้าที่ของพวกท่านคือการปกป้องประชาชนไม่ใช่ปกป้องนักการเมือง ตำรวจหลายนายก้มหน้าลง บางคนกำหมัดแน่นด้วยความโกรธ แต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะขยับหรือตอบโต้ ความจริงที่พระภิกษุพูดได้กระทบใจพวกเขาอย่างรุนแรง แล้วพระภิกษุก็หันไปทางสื่อมวลชน พวกท่านลืมความจริง พวกท่านเสนอแต่ข่าวที่ถูกสั่ง พวกท่านลืมที่จะถามคำถามที่สำคัญที่สุด คำถามที่ประชาชนต้องการคำตอบ กล้องบางตัวถูกลดระดับลง นักข่าวหลายคนมีสีหน้าลำบากใจ บางคนทำเหมือนจะอยากถามคำถามที่สำคัญ แต่ก็ถูกห้ามด้วยความกลัว แล้วพระภิกษุรูปนั้นก็กล่าวคำสุดท้าย คำที่ทำให้ทุกคนต้องสะดุ้ง คำที่ทำให้ทั้งห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเงียบสงัด ถ้าพวกท่านยังคงลืม ความสงบสุขจะไม่กลับคืนสู่แผ่นดินนี้ และพวกท่านทุกคนจะต้องรับผิดชอบ จากนั้นท่านก็หันหลังกลับ และเดินจากไปอย่างสงบ ท่ามกลางความเงียบงันและความไม่เข้าใจ ไม่มีใครตามท่านไป ไม่มีใครกล้าที่จะถามอะไรอีก คุณแพทองธารยืนนิ่งอยู่พักใหญ่ เธอเหมือนกำลังประมวลผลคำพูดที่เพิ่งได้ยิน ทีมงานของเธอรีบเข้ามาหาเธอด้วยความกระวนกระวาย คุณครับเราต้องไปแล้ว คนหนึ่งกระซิบ แต่คุณแพทองธารไม่ได้ขยับ เธอยังคงมองไปยังทิศทางที่พระภิกษุเดินจากไป ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและความสงสัย เหตุการณ์ในวันนั้นเป็นที่กล่าวขวัญกันในวงกว้าง แต่ไม่มีใครรู้ว่าพระภิกษุรูปนั้นเป็นใคร มาจากไหน และกลับไปที่ไหน สิ่งที่เหลือไว้คือปริศนา และคำถามที่ยังคงก้องกังวานอยู่ในใจของทุกคน พวกท่านลืมอะไรไป ประโยคสั้นๆนี้ได้กลายเป็นบทเรียน บทเรียนที่สอนให้ทุกคนตระหนักถึงความจริง และความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบในฐานะมนุษย์ ความรับผิดชอบในฐานะพลเมือง และความรับผิดชอบในฐานะผู้ปกครอง เรื่องราวของพระภิกษุรูปนั้นกลายเป็นตำนาน ตำนานที่เล่าขานกันในหมู่ชาวบ้าน และผู้คนที่ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงในประเทศ ทุกคนต่างตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าถ้าพวกเขาได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น พวกเขาจะกล้าถามคำถามที่สำคัญหรือไม่ พวกเขาจะกล้าที่จะพูดความจริงหรือไม่ ในโลกที่เต็มไปด้วยข่าวลวงและคำหลอกลวง เสียงของพระภิกษุรูปนั้น เป็นเหมือนแสงสว่างที่นำทาง เป็นเครื่องเตือนใจ ให้ทุกคนหันกลับมามองตัวเอง และถามคำถามที่สำคัญที่สุดในชีวิต คำถามที่ว่า เราคือใคร เรากำลังทำอะไร และสิ่งที่เราทำนั้นเพื่อใคร เมื่อคุณแพทองธารกลับมาที่กรุงเทพ เธอให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน แต่เธอไม่ได้พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ขอนแก่น เธอพูดถึงแต่เรื่องนโยบายและแผนการที่จะทำ นักข่าวบางคนพยายามที่จะถามเธอเกี่ยวกับเรื่องนั้น แต่เธอก็เลี่ยงที่จะตอบ และพูดว่าเรื่องบางเรื่องควรปล่อยให้มันเป็นปริศนา ทุกคนในทีมของเธอโล่งใจ แต่พวกเขาก็รู้ว่าคุณแพทองธารไม่ได้ลืมเรื่องนั้น ในค่ำคืนนั้น เธอเอาเครื่องมือถือของเธอออกมา แล้วเปิดดูคลิปวิดีโอที่ถูกแอบบันทึกไว้ในวันนั้น วิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์ทั้งหมด เธอฟังคำพูดของพระภิกษุซ้ำแล้วซ้ำอีก น้ำตาของเธอไหลออกมา ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความเข้าใจ เธอรู้ว่าพระภิกษุรูปนั้นไม่ได้กำลังด่าทอเธอ แต่ท่านกำลังสอนเธอ สอนให้เธอรู้ว่าอำนาจนั้นมาพร้อมกับความรับผิดชอบ และความรับผิดชอบนั้นคือการรับฟังเสียงของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเสียงที่ดังหรือเสียงที่เบา จากนั้นเธอก็ปิดเครื่องมือถือ แล้วหลับตาลง ในหัวของเธอก็ยังคงมีแต่คำพูดของพระภิกษุรูปนั้น เธอรู้ว่าจากนี้ไป เธอจะไม่มีวันเป็นคนเดิมอีกแล้ว และเธอจะไม่มีวันลืม ว่ายังมีคนอีกมากมายที่รอความช่วยเหลือจากเธออยู่ พระภิกษุรูปนั้นได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ท่านได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่า การเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ประเทศนี้ดีขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป เรื่องราวของพระภิกษุรูปนั้นก็เริ่มที่จะเลือนลาง แต่คำพูดของท่าน ยังคงก้องกังวานอยู่ในจิตใจของทุกคนที่ได้ฟัง และเป็นเหมือนแสงสว่างนำทาง ให้เราทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใด ได้ทบทวนตัวเองและถามคำถามที่สำคัญ เราลืมอะไรไปหรือเปล่า คำถามนี้เป็นเหมือนบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด บทสรุปที่ไม่มีคำตอบที่ตายตัว เพราะคำตอบนั้นขึ้นอยู่กับ หัวใจของแต่ละคน แต่สิ่งที่แน่นอนคือ คำถามนี้จะยังคงอยู่ในใจของเราไปอีกนาน ตราบใดที่เรายังคงต้องการ ที่จะเป็นคนที่ดีกว่า และเป็นส่วนหนึ่ง ของการเปลี่ยนแปลง ที่ดีขึ้นสำหรับทุกคน เรื่องราวนี้ไม่มีตอนจบ เพราะการเดินทางของเรา ยังคงดำเนินต่อไป ชีวิตในเมืองหลวงยังคงดำเนินต่อไปด้วยความเร่งรีบ ภาพจากเซ็นทรัลพลาซาขอนแก่นค่อยๆจางหายไปจากหน้าฟีดข่าว แต่สำหรับแพทองธารชินวัตร ภาพนั้นยังคงชัดเจนอยู่ในความทรงจำ คำพูดของพระภิกษุรูปนั้นยังก้องอยู่ในหูของเธอ เธอเริ่มเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ด้วยการประกาศให้โลกรู้ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ เธอเริ่มใช้เวลาในการฟังมากขึ้น ฟังเสียงของทีมงาน ฟังเสียงของประชาชนที่มาขอพบ และที่สำคัญที่สุด เธอเริ่มฟังเสียงของหัวใจตัวเอง เธอเริ่มเดินทางไปในพื้นที่ที่ผู้คนเข้าถึงได้ยาก ไม่ใช่เพื่อการหาเสียง แต่เพื่อที่จะเห็นความจริงด้วยตาของตัวเอง เพื่อที่จะได้สัมผัสกับความทุกข์ยากของผู้คน ที่ไม่ได้ถูกนำเสนอในสื่อ เธอเดินเข้าไปในชุมชนแออัด เห็นเด็กๆที่ไม่มีโรงเรียนจะไป เห็นคนชราที่ไม่มีเงินรักษาโรค เห็นคนหนุ่มสาวที่หมดหวังกับอนาคต ทุกๆการเดินทาง ทุกๆใบหน้าที่ได้พบเจอ ทำให้คำพูดของพระภิกษุรูปนั้นชัดเจนขึ้น พวกท่านลืมความทุกข์ยากของคนธรรมดา เธอเริ่มตระหนักว่า เธอเคยใช้ชีวิตอยู่ในฟองสบู่ ฟองสบู่ที่เต็มไปด้วยความสำเร็จและความมั่งคั่ง ทำให้เธอไม่ได้มองเห็นโลกภายนอกที่แท้จริง การเปลี่ยนแปลงของเธอสร้างความประหลาดใจให้กับทีมงาน พวกเขาเห็นผู้นำของพวกเขาที่เปลี่ยนไป จากคนที่เคยพูดอย่างมั่นใจ กลายเป็นคนที่ฟังอย่างตั้งใจ จากคนที่เคยสั่งการ กลายเป็นคนที่พร้อมจะรับฟังคำแนะนำ แต่ก็มีบางคนที่เริ่มไม่พอใจ พวกเขาคิดว่าการเปลี่ยนแปลงของเธอเป็นสิ่งที่อันตราย พวกเขาคิดว่าเธอเริ่มจะอ่อนแอ และพวกเขาคิดว่าเธออาจจะทำให้แผนการของพรรคเสียหาย ในวันหนึ่ง หัวหน้าทีมที่ปรึกษาของเธอเข้ามาพบ คุณครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณดูเหมือนจะลืมเป้าหมายของเรา แพทองธารยิ้มอย่างอ่อนโยน ผมไม่ได้ลืม เธอกล่าว ผมแค่กำลังหาหนทางที่จะบรรลุเป้าหมายของเรา ในแบบที่ถูกต้อง หัวหน้าทีมที่ปรึกษาขมวดคิ้ว แบบที่ถูกต้องคืออะไร แบบที่ถูกต้องคือการนำพาประเทศนี้ไปสู่ความสงบสุข ด้วยการมองเห็นประชาชน ไม่ใช่มองแค่ผลประโยชน์ คำพูดของแพทองธารทำให้ทีมงานที่ปรึกษาต้องคิดหนัก พวกเขาไม่เคยได้ยินคำพูดแบบนี้จากเธอมาก่อน แต่พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะโต้แย้ง เพราะพวกเขารู้ว่าคำพูดของเธอมีน้ำหนัก การเดินทางของเธอไปในพื้นที่ต่างๆ ทำให้เธอได้ยินเรื่องราวมากมาย เรื่องราวที่ไม่เคยถูกนำเสนอในสื่อหลัก เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความหวังและความทุกข์ เธอเริ่มนำเรื่องราวเหล่านี้มาเป็นแรงบันดาลใจ ในการกำหนดนโยบายของพรรค นโยบายที่ไม่ได้แค่สวยหรูบนกระดาษ แต่นโยบายที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนได้จริงๆ การเปลี่ยนแปลงของเธอส่งผลกระทบไปถึงพรรคการเมือง นักการเมืองหลายคนเริ่มที่จะเลียนแบบเธอ พวกเขาเริ่มเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆ เริ่มที่จะรับฟังประชาชน แต่สำหรับบางคน มันเป็นแค่การแสดง แต่สำหรับบางคน มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เรื่องราวของพระภิกษุรูปนั้น ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนในวงการการเมือง และกลายเป็นเครื่องเตือนใจ ให้ทุกคนหันมามองความจริง ความจริงที่ว่า การเมืองไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่คือการรับใช้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้น ในใจกลางศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาขอนแก่น ได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อไป ในฐานะตำนานที่จุดประกายให้เกิดการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น อย่างช้าๆ แต่มั่นคง สิ่งที่พระภิกษุรูปนั้นได้ทิ้งไว้ ไม่ใช่แค่คำถามที่ยากจะตอบ แต่คือเมล็ดพันธุ์ของความจริง ที่ถูกหว่านลงไปในใจของทุกคน และกำลังเติบโตขึ้น กลายเป็นต้นไม้แห่งความหวัง ต้นไม้ที่จะให้ร่มเงาแก่ประชาชนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจน ไม่ว่าจะเป็นคนมีอำนาจหรือคนธรรมดา การเดินทางของแพทองธารยังคงดำเนินต่อไป เธอรู้ว่าหนทางข้างหน้ายังคงอีกยาวไกล แต่เธอก็พร้อมที่จะก้าวเดินไป เพราะเธอรู้ว่าเธอไม่ได้เดินคนเดียว เธอมีประชาชน และมีคำพูดของพระภิกษุรูปนั้น เป็นกำลังใจและแสงสว่างนำทาง เธอมั่นใจว่า หากเธอยังคงรักษาความจริงใจ และยังคงเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง เธอจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลง ให้เกิดขึ้นในประเทศนี้ได้จริงๆ การเดินทางของเธอได้กลายเป็นบทเรียน บทเรียนที่สอนให้ทุกคนรู้ว่า ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การได้มาซึ่งอำนาจ แต่คือการนำพาผู้คน ไปสู่ความสุขและความสงบสุข และนั่นคือเป้าหมายที่แท้จริง ที่เธอจะไม่มีวันลืม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ตาม เรื่องราวของพระภิกษุรูปนั้นในเซ็นทรัลพลาซาขอนแก่น จะยังคงอยู่ในใจของทุกคน ในฐานะเครื่องเตือนใจ ว่าทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ หน้าที่ที่จะต้องพูดความจริง หน้าที่ที่จะต้องทำเพื่อผู้อื่น และหน้าที่ที่จะต้องเป็นคนที่ดีกว่าเดิม เรื่องราวนี้ยังไม่มีบทสรุปที่แน่ชัด เพราะการเดินทางยังคงดำเนินต่อไป ตราบใดที่เรายังคงหายใจอยู่ เราทุกคนก็ยังคงมีโอกาส ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ให้ดีขึ้น วันแล้ววันเล่า เรื่องราวของเธอก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนอีกมากมาย ให้พวกเขาลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆเพื่อสังคม สิ่งที่เริ่มต้นจากความบังเอิญ ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ และนี่คือสิ่งที่พระภิกษุรูปนั้นต้องการ ท่านไม่ได้ต้องการอำนาจ ท่านไม่ได้ต้องการชื่อเสียง ท่านต้องการเพียงแค่ ให้ทุกคนมองเห็นความจริง และทำในสิ่งที่ถูกต้อง และนั่นคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวนี้ เรื่องราวในเซ็นทรัลพลาซาขอนแก่นได้จบลงแล้ว ไม่ใช่ด้วยชัยชนะของใครคนใดคนหนึ่ง แต่ด้วยความเงียบงันที่เต็มไปด้วยความหมาย ความเงียบที่กระตุ้นให้เกิดการใคร่ครวญ นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจ พระภิกษุรูปนั้นไม่ได้ปรากฏตัวอีก ไม่มีใครพบเบาะแสว่าท่านเป็นใคร แต่คำพูดของท่านยังคงก้องกังวานในใจของทุกคนที่ได้ยิน เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์แห่งความจริงที่ถูกหว่านลงไป และกำลังเติบโตขึ้นอย่างช้าๆ แพทองธารยังคงเดินหน้าในเส้นทางการเมืองของเธอ แต่การเดินทางของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอได้เรียนรู้ว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ใช่การควบคุมผู้คน แต่คือการรับใช้พวกเขา เธอได้ตระหนักว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การชนะการเลือกตั้ง แต่คือการชนะใจประชาชน ผู้คนในสังคมเริ่มตื่นตัว พวกเขาเริ่มตั้งคำถาม เริ่มที่จะเรียกร้องความรับผิดชอบ พวกเขาได้เรียนรู้ว่าเสียงของคนธรรมดามีพลัง และพลังนั้นสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ เรื่องราวนี้เป็นบทเรียนสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใด เป็นเครื่องเตือนใจให้เราหันมามองความจริง ความจริงที่ว่า ความสงบสุขที่ยั่งยืน จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราทุกคน เริ่มจากใจของเราเอง เรื่องราวของพระภิกษุรูปนั้นในเซ็นทรัลพลาซาขอนแก่น ได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อไป เพื่อเป็นแสงสว่างนำทาง และเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่า เราต้องไม่ลืมความจริง และเมื่อใดที่เรายังคงจดจำได้ ความหวังก็จะยังคงอยู่เสมอ